ขณะนี้เราก็มาถึงบริเวณท่าอากาศยาน สกลนครแล้วครับเพิ่งจะลงเครื่องบินมา ซึ่งวันนี้ เราจะมาที่สกลนครทำไม เดี๋ยวจะต้องไปติดตาม แต่ที่แน่ๆคือเรามาไต่หาหัวจามนะครับผม เดี๋ยวดูป้ายทำ ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่บ้านกกตูมนะครับผม อันนี้ก็เป็นสาวกกตูมนะครับ ที่ทุกคนตามหาอยู่ ว่าติมาทำงานที่กกอกแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่กกตูม นี่ครับดูครับดูครับ ตูมไหมครับ ตูมไหมตูมไหมนี่ อันนี้ก็แม่ อันนี้แม่ของสาวกกตูมนะครับ ส่วนนี้ก็ น้องของสาวกกตูม นี่คือบริเวณหญ้าที่เราจะให้ปุ๋ยนะครับผม ติไงจะใครละครับ วันนี้เราก็มาหว่านปุ๋ยในสวนยางพาราใช่ไหมครับแม่ หว่านให้หญ้าหรือให้ยางพาราครับ เพราะดูจากลักษณะแล้ว กกตูมนะครับ นี่กกตูม ตูมไหมครับ ตูมไหมครับ
กวนตีน
กี้ทำไร ฮะเถียงดิเถียงสิ เถียงสิ เถียงสิ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ทำไมไม่ขัดขืนนะ ขัดขืนดิ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ขัดขืน อ๋อคนเยอะใช่ไหมเพราะว่าคนเยอะใช่ไหมเพราะว่าคนเยอะใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยนะ
ตอนนี้ที่เราเห็นก็คือสาวกกตูมในตำนานนะครับ ที่เรากำลังตามหาอยู่ ตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเราหรือว่าขัดขืนเราได้ เพราะว่าเขาขับรถอยู่ นี่ก็เป็นสาวกกตูมมา วันนี้มา ตัดขนสระขน ไม่รู้ว่ามีเห็บมีเหาเยอะไหม วันนี้ก็มา เลี้ยงโดนัท เด็กกกตูม กกอก โดยมีสาวกกตูมเป็นคนแจก ขณะนี้ถ่ายรูปนะครับ สาวกกตูมกำลังแจกโดนัทโย ห้อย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  อร่อยไหม หนูอร่อยไหม หนูเป็นหัวหน้าห้องป่ะ นั่งหัวโต๊ะเลย